ดีคลาส
อุ้ยทำไมไม่ อยู่ไหน
ฝนตกพี่กลับบ้านไม่ได้ครับ
อยู่ไหน
อยู่บ้าน บ้านหนาบ้านข้างนอก ไปห้องไม่ได้กลับห้องไม่ได้ฝนตก
ต้องเอารถยนต์ไปรับ
ฮะ
ต้องเอารถยนต์ไปรับไหม
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเปียกฝน
รถเหรอ
พี่อะ เดี๋ยวไม่สบายเอา
สวัสดีครับดูครับ เข้ามาแล้วฝาก ต้องกดอะไรอ่ะไม่กด เฮ้ย ซื้อบัตรคอนเสิร์ตทุกคนอีก2 วันนะครับทักเพจเปอร์เกตอ่ะมีแต่คนพิมพ์ยังไงดีวะ ซื้อ บัตร ทักเพจ
โอเค
เปอร์ เกรซ เลย คนตรงนั้น
โคตรแรงพี่มันตกแรงมาก ได้ยินไหม กลับบ้านไม่ได้ครับ ผมยาวพอจะมาใจพี่ได้ไหมครับ
ที่คนไหน
พี่คนนี้แหละมีพี่คนเดียวครับ
คน ไปกินพวกของหวานหมดเลยทำไมปากหวานจังวะ
ไม่มันคือมันหวานอยู่แล้วไง ไม่ได้ชิมนานมันก็เป็นอย่างนั้นแหละ
บอกว่าเอาวันนี้ก็ไม่เห็นมาเลย
ไปไม่ได้ครับพี่ติดธุระอยู่ไม่มีคนขับรถให้
อ๋อ
ทำไมไม่มารับเองอ่ะ
ฮะ
ทำไมไม่มารับเองอ่ะ
ไม่มีรถ
นี่โกหกใครอยู่หรอ
ไม่มีรถจริงๆไม่ได้เอารถมา
ไม่ถ้าโกหกก็โกหกให้ถูกคนหน่อย
ไม่ได้มาแต้มสี่มันไปรับ ก็ไม่บอกให้ไปรับจะได้เอารถมา
ทำไมไม่ทักมาถามล่ะ
ก็ไม่ถามว่าบอกอ่ะ
มาขอนแก่นก็ไม่บอกสักคำอ่ะ
เอาก็คิดว่ารู้แล้ว
รู้อะไร
ก็ FC เขายังรู้เลยก็แสดงว่าไม่ได้ ก็แสดงว่า
ไม่ก็รู้แหละ ไม่ ก็รู้แหละแต่อยากให้พี่ทักมาด้วยตัวเองมากกว่าไง
ก็อยากไปก็ไปรับได้อยู่แต่ว่า ก็อยากให้ทักมาบอกไงว่าให้ไปรับ
ก็อยากให้พี่ทักมาเหมือนกัน
ไม่ทัน
หืม
วันนี้ก็อุตส่าห์ตื่นเช้า
วันนี้ก็อุตส่าห์ไม่ตื่นเลย
ยังไม่นอนเลย
นอนแล้วนอนไปแล้วแต่ว่าตื่นมาตอน กำลังจะมืดอ่ะ แต่มันง่วงอีกทีแรกว่าจะนอนต่อถ้านอนต่อกลัวไม่ตื่นเลย
ง่วงเหรอ
ฮะ
ไม่ง่วงหรอ
เรานอนพร้อมพี่ก็ได้
ไม่ได้นอนแล้ว
ทำไมอ่ะ
แต้มสี่บอกว่าเกดจะมานอนบ้านแต้มสี่หรอ
แล้วพี่นอนไหน
ตอนนี้ แต้มสี่แล้วพี่เดี๋ยวพี่จะย้ายของมานอนห้องคอมแล้วก็ให้เกดนอนห้อง
ย้าย ย้ายทำไม
ก็มานอน อ๋อ
ฮะ
นอนไม่พอไง
นอนด้วยไม่ได้เหรอ
ฮะ
นอนด้วยไม่ได้เหรอ
อะไร
นอนด้วย
ไม่ ตอนนี้พี่นอนอยู่ห้องคอมเอ้ยตอนนี้พี่นอนอยู่ห้องแต้มสี่ทีนี้พี่ก็จะย้ายของมานอนห้องคอมจะได้นอนกันกว้างๆไง
ไม่ชอบแบบอึดอัดอ่ะ
ห้องน้ำได้นะห้องน้ำ